สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่ในตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับความงดงามและความหลากหลายของโลกใต้ทะเล สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่หลงใหลในโลกใต้ทะเล โดยมีจุดเด่นที่ไม่ควรพลาดได้แก่ อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในอาคารสองของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวาก อุโมงค์นี้มีความยาวประมาณ แปดจุดห้า เมตร นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมปลาน้ำจืดหลากหลายสายพันธุ์ได้อย่างใกล้ชิด อุโมงค์ปลาทะเลพร้อมบันไดเลื่อนยาว เจ็ดสิบห้า เมตร หรือที่เรียกว่าสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเล นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางผ่านบันไดเลื่อน ที่ค่อยๆเลื่อนผ่านอุโมงค์ปลาทะเล ชมปะการังและฝูงปลาหลากสีสันที่แหวกว่ายอยู่รอบตัว ตู้ปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งจัดแสดงฉลามสี่สายพันธุ์ ได้แก่ฉลามเสือดาว ฉลามพยาบาล ฉลามเสือทราย และฉลามเลมอน นักท่องเที่ยวจะได้ชมความงดงามและความน่าเกรงขามของฉลามเหล่านี้อย่างใกล้ชิด การเยี่ยมชมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ ไม่เพียงแต่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และเพลิดเพลินกับความงดงามของโลกใต้ทะเล